มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลร่วมแจม จินตหรา งานไหลเรือไฟเต่างอย พร้อมบอกเลขสามตัวตรงค่ะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่สวนสาธารณะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นที่ตั้งของเจ้าพ่อพญาเต่างอย นายชาญชัย งอยผาลาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยนะคะ ได้กล่าวเชิญชวนประชาชนและก็นักท่องเที่ยว ให้เข้ามาเที่ยวชมงานประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งปีนี้ไม่มีการประกวดแต่อย่างใดนะคะ แต่นักท่องเที่ยวจะได้ชม ว่าเรือไฟที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเช่น หญ้าคา ใบลาน ใบตอง เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีพิธีไหว้พญาเต่างอยเพื่อขอโชค โดยวางกรอบมาตรการป้องกันการคัดกรองนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชน เพื่อป้องกันตามข้อกำหนดกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ นายชาญชัยกล่าวอีกว่าในปีนี้ได้ย่นเวลาลงในการจัดงานเหลือเพียงสองวันก็คือหนึ่งและสองกันยายน เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ โดยกิจกรรมมีเพียงการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ตามประเพณี และในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งกันยายนมีกิจกรรมแห่เรือไฟบก และนางรำฟ้อนของชนเผ่า ในช่วงบ่ายวันเดียวกัน ถึงช่วงเย็นตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจะมีการแสดงของศิลปินมากมาย นำโดยนักร้องสาวเสียงพิณจินตหราพูนลาภ พร้อมทางเชิญลุงพล จากบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารมาร่วมแจมขึ้นเวทีกับศิลปินอีกมากมายค่ะ จึงขอเชิญประชาชนนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานประเพณีในครั้งนี้ และต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ทั้งทางสาธารณสุข ตำรวจทหาร ที่มาอำนวยความสะดวกในการจัดงานปีนี้ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและก็ราบรื่น อย่าลืมนะคะวันที่หนึ่งกันยายนนี้เจอกันที่พญาเต่างอย ส่วนเลขครั้งนี้ล่าสุดนะคะ มีคนฝันเห็นเต่า และมาลุ้นทายได้เลข แปดเจ็ดหก เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ